เดียวเองนะคะ ผิวกลับมานุ่มเลยนะคะ หายกร้านเลยนะคะ ดูดีๆเลย แบบนี้เลยค่ะ เห็นไหม เปลี่ยนไปเลยนะคะ เราต้องหมั่นใช้นะคะทุกคน เราซื้อมาแล้วไม่ใช่ว่าใช้เช้าเย็นนะ กลางวันห้ามใช้อะไรอย่างนั้นไม่ใช่นะ ให้มันอยู่ใกล้ๆมือเราไว้นะคะ พอมันแห้งเราก็ใช้เลยนะคะ อย่าไปคิดว่าใช้เช้าเย็นนะคะ ทาให้ได้บ่อยที่สุดนะคะ เพราะว่ามันเป็นมอยเจอไรเซอร์ที่ ถนอมผิวของเรานะคะ หรือว่าครีมที่มันเป็นครีมขวด โลชั่นอะไรก็ช่างนะคะ ถ้ามีแล้วมาใช้ร่วมกันกับนีเวียหรือว่าวาสลีนนะ แล้วก็ ครีมที่เรามีอย่างที่เมื่อกี้ที่เล่าให้ฟังว่าเป็นครีมกัน ครีมสำหรับบำรุงผิวนะคะ บำรุงก่อนนอน บำรุงก่อนแต่งหน้าไปในกลางวันนะคะ ใช้ได้เลย แล้วจะทำให้เรารู้สึกว่า นี่แหละ เราเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่มันมีอยู่ อย่าไปมองเห็นคุณค่าของราคาว่ามันถูกไม่ใช่ของดีนะคะ จริงๆแล้วมันเป็นพื้นฐานเลยนะคะ ที่เขาทำมาให้เราเนาะ แล้วปัจจุบันนี้ทุกคนนะ ยุคนี้ต้องล้างมือนะคะ ด้วยแอลกอฮอล์เจลนะ มันทำให้ผิวแห้งนะ เราก็ ใช้ครีมนี่แหละ พอมันแห้งเราก็ทาใหม่นะคะ ทาใหม่ให้ผิวมันไม่แห้งเกินไป อุ้มความชุ่มชื้นไว้กับตัวเราเนาะ อีกอย่างหนึ่ง การที่เราใช้ชีวิตในวันๆของเราเนาะ ถ้าเรา เป็นคนที่เขาเรียกว่าอายุมันมาก สังขารมันบังคับไม่ได้อยู่แล้วนะคะ มันก็จะชราของมันไปตามภาษาของวัยนะคะ ไม่ใช่ว่าใช้แล้วจะกลับมาสาวใหม่ไม่ใช่นะ แต่การที่ใช้แล้วเราดูดีผิวสดใสนะ ไปตรงไหนอยู่ตรงไหนมันก็ดูเราสบายใจไปหมดนะ คอมเมนต์ไว้นะคะ ถ้าอยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับเรื่องการแต่งหน้าเครื่องสำอางครีมอะไรพวกนี้มันมีประโยชน์กับเรายังไง แล้วก็อย่าลืมนะคะ กินวิตามิน E วิตามิน C วิตามิน ที่ช่วงอายุของคนหมด ฮอร์โมนนะคะ วัยทองเนี่ยต้องใช้ฮอร์โมน อาหารเสริมพวกวิตามินนะคะ ใช้ไปเลยนะคะ หรือว่ากินผักสดผลไม้ให้มากที่สุดมันก็จะดีนะคะ ทำให้เราไม่เป็นโรคซึมเศร้า ไม่เป็นโรคห่อเหี่ยว หรือเป็นโรคหงุดหงิดเนาะ มันมีหลายแบบนะคะ คนเราอารมณ์แปรปรวนในช่วงอายุวัยขนาดเรานะคะ หวังว่าเราจะได้อ่านคอมเมนต์ตอบคอมเมนต์คุยกันนะคะ วันนี้มี2ตัวนะคะ รีวิวค่ะ เป็นครีม พรกับจอห์นสันนะคะ ทุกคนที่กำลังทรัพย์ไม่มากมายนะคะ ตัวนี้ใช้บำรุงผิวหน้าได้ดี พรกลางคืนนะคะ แล้วก็จอห์นสันตลับสีชมพูนะคะ ใช้แล้วไม่อันตรายเลย แต่ว่าตัวเนี้ย White Beautiful ตัวเนี้ยสุดยอดนะคะ ก่อนนอนนะคะ ท่านใดที่มาร์กหน้าแล้วนะ พอมาร์กหน้าด้วยนีเวียหรืออะไร ที่เราเล่าให้ฟังกันไปเมื่อก่อนๆเนาะ แล้วก็เอาตัวนี้ ใช้ตามนะคะ เพื่อ ให้มันได้ผลนะคะ แล้วเราก็ไม่ต้องไปใช้ครีมที่เขาผสมอะไรที่เราไม่รู้เรื่องนะคะ ส่วนพวกนี้มันเป็นอย.ทั้งหมดเลยเนาะ ทำให้ผิวเรากลับมาดีขึ้นนะคะ FC ถามไว้นะคะว่า มีถุงใต้ตาทำยังไง ถุงใต้ตาเยอะทำยังไงนะคะ ถุงใต้ตาเยอะก็ต้องใช้ ว่านหางจระเข้นะคะ กับ การที่เราใช้ ผ้า เปียกหรือผ้าอุ่นนะคะ ผ้าขนหนูผืนเล็ก ซับน้ำนะคะ แล้วก็เอามาปิดที่ดวงตาทุกๆคืนนะคะ ครั้งละ5นาทีก็ได้นะคะ ปิดแล้วก็นอน สัก5นาทีแล้วก็เอาออกนะคะ ทำอยู่อย่างนั้นน่ะ ทำเรื่อยๆ แล้ว ว่านหางจระเข้นะคะ เจลวาสลีนอะไรพวกนี้ ช่วยได้ดีด้วยนะคะ เอาตัวนี้มาทานะคะ เสร็จแล้ว ได้ตัวนี้นำร่องไปแล้วนะคะ เราผสมครีมทั้งหมดให้มันอยู่ในที่หน้าเราดีกว่าที่เราจะไปผสมข้างนอกนะ เอาตัวนี้ทาทับนะคะ พรนะคะ ทุกคนน่าจะรู้จักดีครีมพร จริงๆแล้วครีมพรในตลาดต่างประเทศเขาเป็นแค่ซูเปอร์มาร์เก็ตธรรมดานะคะ แต่เมืองไทยเราขึ้นห้างเลยนะคะ อยู่ที่เคาน์เตอร์ในห้างเนาะ แต่ว่าอันเนี้ยมันมีขายอยู่ในวัตสันนะคะ แล้วก็อย่างซองก็มีอยู่ที่เซเว่นอีเลฟเว่นอยู่แล้วนะ เห็นไหม พอทาแล้วมันจะทำให้ตัวแรกนำร่องไปนะคะ ผิวหน้าของเราก็จะกลับมาดีขึ้น คนที่ฟื้นฟูต้องใช้ทุกวันนะคะ แล้วคนที่หน้าดีอยู่แล้วก็อย่าลืมไปออกแดดนะคะ แล้วก็ต้องใช้ครีมกันแดดด้วยเนาะสำหรับคนที่ฟื้นฟูนะทำได้ตลอดเวลาเลยนะคะ มาร์กหน้าไว้ กลางวันก็ใช้ครีมกันแดดด้วยไม่ต้องไป คิดมากนะคะ ถ้าเราใช้เราไม่ใช้มันเลยนะคะ ปล่อยเนื้อปล่อยตัวตอนอายุที่มันสูงขึ้นแล้วมันเอากลับคืนได้ยากนะคะเพราะเราไม่ใช่เด็กแล้วมันก็ขาดคอลลาเจนขาด มันไม่ต้านอนุมูลอิสระเรามีอนุมูลอิสระเยอะไปนะคะเราต้องกินไอ้พวกวิตามินนะคะกินผักต้มเยอะๆนะ แล้วก็พวกคลอโรฟิลอาหารสีเขียวนะคะผักสีเขียวจะกินอย่างต้มอย่างแกงอย่างผัดอะไรก็ได้นะคะ อยากให้ทุกคนมีความรู้เรื่องพวกนี้เนาะพอเราทำแล้วมันจะออกมาดีขึ้นทำให้เรา มีความสุขกับการใช้ชีวิตนะคะ อันนี้วันนี้แนะนำแล้วก็มาคุยกันเนาะ แนะนำอีกแล้วก็มาคุยกันว่าเราใช้แบบไหนบ้างใช่ไหมคะ อย่าลืมนะคะพอ สำหรับคนที่เป็นถุงใต้ตานะคะถุงใต้ตาเยอะๆนะคะเราก็ต้องใช้ครีมแตะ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 ใต้ตานะคะ ใช้ ผ้านะคะอย่างง่ายโดยที่เราไม่ต้องไปซื้อตัวมาร์กมาก็ได้นะคะผ้าสำหรับ ผ้าเช็ดตัวผืนเล็กสี่เหลี่ยมหรือว่าผืนผ้าก็ได้นะคะ ชุบน้ำ น้ำอุ่นก็ได้น้ำเย็นก็ได้นะคะเอามาซับที่หน้าเราไว้นะคะประมาณ5นาทีทำได้ดีที่สุดเลยนะคะทำที่ แล้วหน้าเราจะชุ่มพอหลังจากซับเสร็จแล้วเราก็ใช้ครีมทาเลยนะคะ มาร์กหน้าเสร็จ สักพักใหญ่ๆ20นาทีนะคะแล้วเราก็ใช้ครีม บำรุง อันนี้มันเป็นครีมน้ำนมข้าวนะคะน้ำนมข้าวทำมาจากแป้งน้ำนมข้าวนะ แล้วเขาก็จะมี มอยเจอไรเซอร์บำรุงมีทั้งกันแดดอยู่ในนี้นะคะ แต้มเดียวก็พอนะคะนิดหนึ่งเท่าเม็ดถั่วเขียวนะ รู้ไหมว่าเขาใช้ผลิตภัณฑ์ที่มันมาจาก ธรรมชาติเนี่ยทำให้ใบหน้าของเรา ไม่กลับไปเป็นเหมือนตอนที่เราเคยเจอโฆษณาแล้วใช้เครื่องสำอางที่มันมีสารประหลอด นะคะ สารประหลอดที่ทำให้ผิวขาวไวนะคะ ขาวไวเต่งตึง แล้วมันก็ ทำให้หนังกำพร้าที่ ใบหน้าเรา ดูแล้วมันไม่สดใสนะคะ แต่พอเราเลิกใช้มันไปนะคะสารประหลอดตัวนั้นทำให้ผิวหน้าของเรา ถูกแสงแดดแล้วผลิต เมลานินสีน้ำตาลคล้ำหรือที่ทำให้เกิดฝ้านะคะทุกคน ตัวนั้น พอเราใช้ ไปเราก็จะได้เห็นผลเองนะคะ ครีมน้ำนมข้าวเนี่ย เราสามารถใช้พวกน้ำซาวข้าวหรือน้ำข้าวที่เราต้มข้าวนะคะ แล้วก็ใช้แป้งข้าวโพดหรือว่าแป้งข้าวเจ้าก็ได้นะคะสำหรับที่เป็นข้าวที่หรือว่า น้ำที่แช่ข้าวเม่านะคะ ที่ล้างดีเดียวเรียบร้อยแล้วนะ ข้าวเม่าที่เราทำเม่าข้าวเม่าน้ำที่เขาล้างหรือว่าเอาที่มาผสม พวกนี้กลิ่นมันจะเหมือนข้าวมากๆเลยนะคะ แต่เขาใช้ ผ่าน กรรมวิธีจากเครื่อง ในการผลิตของโรงงาน ห้องแลบเนาะ มันก็จะออกมาเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ที่เขาอยู่ในท้องตลาด เขารับทำแบบนั้นนะ เพื่อนท่านใดที่สนใจอยากสั่งซื้อแบบนั้นนะ แต่ว่าขีดหนึ่งอ่ะ100 กรัมขนาดนี้นะคะ นี่ใช้หมดแล้วนะ เล่าให้ฟังเนี่ย มันราคา 800 กว่าบาทหรือ 1,900 บาท แต่แล้วแต่ยี่ห้อหรือแล้วแต่ชนิดที่เราเลือกด้วยนะคะ สู้ตัวนี้ไม่ได้นะคะ เลยต้องใช้2ตัวคู่เพื่อให้มัน หมดน้อยหมดช้าลงนะคะ มันหมดไวมากเลยนะคะ แล้วมันออกมาแล้วใบหน้าของเรามัน ดู ขาวไหมคะ ขาว โบ๊ะเลยนะคะ แล้วดีดีจริงๆนะคะ เราก็แต้มอีกนิดนึงเพื่อ ของนีเวียนะคะ นีเวีย แล้วเราลองเกลี่ยดูนะคะ วิววิว นะคะ วิวมากๆ ไม่อยากให้ผิว มีตกกระไวนะคะ ชะลอมันหน่อย พออายุเรามากๆแล้วนะ แล้วก็ใช้อย่างที่เล่าให้ฟังนะคะ พอเรามาร์กหน้านะคะ มาร์กหน้าด้วยนีเวียหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ แล้วเราก็เอาครีมของเราที่เราใช้อยู่อะไรก็ได้ ที่เรามียี่ห้อของเราในบ้านเราเนี่ย เอามาใช้ทาไว้นะคะ ทาไว้เสร็จแล้วก็ เพื่อความมั่นใจเอานีเวียทับอีกทีหนึ่งนะคะ มันจะออกมา วิวว้าวน่าดูวิบวับเลยนะคะ หน้าฉ่ำเลยนะคะ ราคาของต่างๆเนี่ย เรารู้อยู่แล้วว่าเราจะใช้แบบไหนนะคะ แล้วอย่าลืมนะคะ ผู้ที่ ผิวหน้าผิวริมฝีปากนะคะ ใช้วาสลีนควบคู่ไปกับ นีเวียก็ได้นะคะ หรือว่า ใช้วาสลีนนีเวียส่วนหนึ่งนะคะ แล้วก็ เป็นเจลนะคะเจลหางจระเข้นี่แหละค่ะ ที่เรามีในหลอดหรือว่ามีแบบตลับนะคะ เอามาคนคนคนพร้อมกัน แล้วก็หรือว่าถ้าใช้จอห์นสันหรือว่าครีมที่เรามีนะคะบำรุงผิวอะไรก็ได้ ใส่ลงไปให้มันพอเหมาะพอดีนะคะ ลองทดลองใช้ดูนะคะ ไม่ต้องไปซื้อเครื่องสำอางที่ราคาแพงๆนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ ครีมซองเนาะสำหรับ บ้านเราให้เลือกใช้เนี่ยมีเยอะมากอยู่ในเซเว่นหรือในร้านสะดวกซื้อต่างๆนะคะ เปิดใจลองใช้ดูนะคะทุกคน แล้วเราจะบอกว่าโอ้ทำไม ความสำเร็จรูปของยุคปัจจุบันเนี้ย ครีมซองหนึ่งซองโดยที่เราไม่ต้องทาแป้งก็ได้นะคะ สร้าง พลังใจสร้างความมั่นใจการคนเราถ้าเรามีความมั่นใจสักอย่าง เรื่องไม่มีเรื่องใหญ่ในโลกใบนี้นะคะ เรื่องเล็กไปหมดเลยนะคะ มันเป็นความสะดวกมากๆจริงๆเลยนะ ที่เราจะใช้ให้ผิวของเราออกมาดูดีนะ จริงๆนะคะ แล้วถ้าเราเห็นนี่แม่เนี่ยไม่ได้ใช้พอเราใช้ เขาเรียกว่าแอลกอฮอล์หรือเจลมากๆนะคะ ผิวมือนะคะ ไปเลยนะคะ พอเราเอาครีมตัวนี้มาใช้ดูนะคะ นีเวียเนี่ย เราก็ใช้นีเวียนะคะ ดูสิฮะว่าเป็นยังไงเนาะนีเวียเนี่ยแป๊บ เป็นอย่างไรบ้างคะ แบรนด์ของเราออกมาแนวนี้เนาะและอีกอย่างหนึ่งช่วงระยะนี้เป็นระยะที่เรากำลังมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่อง ระบาดทั่วโลกนะคะ เลยต้องควักทุนเก่ามานั่งดู ชีวิตประจำวันไปเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามค่ะ